สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกันในรูปแบบการเรียนรูปแบบใหม่ของเรานะคะ วันนี้เราจะเป็นการเรียนแบบออนไลน์ ซึ่งเมนูที่อาจารย์จะสอนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ต่อจากค็อกเทลที่เป็นใน part ทฤษฎีนะคะ การปฏิบัติวันนี้อาจารย์ก็เลยจะนำเสนอเมนูที่เป็นค็อกเทลในรูปแบบของการเขย่านะคะ ก็คือ Blue magarita นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักตัว Margarita แต่วันนี้เนี่ยเรามีการใส่ในส่วนของ liqueur นะคะ ซึ่งจะเป็นตัว Blue Curaçao จะให้สีฟ้าแล้วก็จะเป็นการเพิ่มรสชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า Blue magarita นะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะเหล้าหลักที่ใช้จะเป็นตัวตากิล่านะคะ ตากิล่าจะเป็นเหล้าที่ทำมาจากลูกอากาเว่นะคะ เราจะใช้ตากิล่านะคะ 1 ออนซ์หรือ 30 มิลนะคะ liqueur นะคะ เราจะใช้ตัว Blue Curaçao นะคะ 15 ml นะคะ ครึ่งออนซ์ค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำเชื่อมใส ส่วนผสมน้ำเชื่อมนะคะ จะมีน้ำตาลทราย 1 ส่วน น้ำเปล่า 1 ส่วน เคี่ยวจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วเราสามารถนำมาใช้ในการเป็นส่วนผสมในค็อกเทลได้เลยค่ะ น้ำเชื่อมวันนี้นะคะ ใช้ครึ่งออนซ์ค่ะ 15 ml นะคะ น้ำมะนาวนะคะ ตัวนี้สำคัญเลยค่ะ ก่อนใช้ควรที่จะดูก่อนนะคะว่ามะนาวขุ่นหรือเปล่านะคะ ให้กรองครั้งหนึ่งไม่งั้นเวลาที่เราผสมแล้วนะคะ เครื่องดื่มที่เราได้ออกมาเนี่ยก็จะมีลักษณะขุ่นนะคะ วันนี้สำหรับ Blue magarita จะใช้น้ำมะนาวประมาณ 20 ml หรือประมาณ 3/4 ออนซ์นะคะ จากนั้นอาจารย์จะนำไปใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งที่ใช้จะเป็นน้ำแข็งแบบก้อนนะคะ ใส่ครึ่งตัวเชคเกอร์นะคะ ปิดฝากระบอกเชคเกอร์ค่ะ แล้วก็เขย่าจนกระทั่งเชคเกอร์นะคะ มีไอน้ำแข็งขึ้นค่ะ ค่ะ สังเกตไหมคะว่าเชคเกอร์ได้แล้วนะคะ ไอน้ำแข็งขึ้นแล้ว ทีนี้ ขอเสริมนะคะ สมมุติว่าเราไม่มั่นใจว่า ตัวมะนาวที่ใช้วันนี้เขาจะขุ่นหรือเปล่านะคะ เราจะเรียกการกรองแบบนี้ว่าเป็น fine strainer ก็คือตัวกระบอกเชคเกอร์ที่ใช้เนี่ยเขาจะมีตัวกรองอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ แล้วเราจะมีตัวกรองแบบละเอียด ก็จะเป็นการกรองซ้ำอีกรอบนึง เพื่อไม่ให้เกิดการตกตะกอนของน้ำมะนาวนะคะ นี่ค่ะ Blue magarita นะคะ ตกแต่งแก้วด้วยมะนาวฝานแบบแว่นนะคะ หรือจะเป็นการเสริมด้วยตัวเชอร์รี่แดงก็ได้ค่ะ Blue magarita ได้แล้วค่ะ